สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่คือช่องของ Molly on Tour นะคะ ที่เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ที่ว่า Molly จะไปเป็นรีวิวสินค้านะคะ คือซื้อของมาได้สักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ แต่ยังไม่มีเวลาได้มา unbox กันเลยนะคะ วันนี้จะมา unbox อะไร ข้างหลังค่ะ เราลองมาดูกันนะคะ เห่อมาก อุ้ย จะเป็นผ้าพันคอนะคะ ทาดา คือชอบมาก เป็นลายที่แบบ มอลลี่รักมากค่ะลายนี้ บอกเลยว่าชอบมาก ราคามันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ด้านในนะคะ เราจะมาดูกัน นี่ค่ะ อันนี้แกะไปแล้วแหละรอบนึง แต่ก็คือยังไม่เคยรีวิวนะคะ ก็จะมารีวิวให้ดู เป็นลายผ้าพันคอที่รู้สึกว่า เออ ใช่อ่ะ มันเป็นสีแบบเบจๆนะคะ สีเบจ แล้วก็เป็นด้าน เป็นสองสีนะคะ เป็นสีเข้มอยู่ด้านหนึ่ง แล้วก็สีเบจอยู่ด้านหนึ่งนะคะ ใส่คลุมสวยๆนะคะ ได้มะ ได้มากค่ะ คือชอบมากผืนนี้นะคะ ใส่ด้านนี้ก็สวย รู้สึกว่าแบบได้อะ ผ้ามันอุ่นนะคะ คือมันได้มากค่ะ ราคามันก็จะประมาณ อันนี้ซื้อที่ช็อปไทยนะคะ มันก็จะค่อนข้างจะไม่เหมือนเมืองนอก จะแพงขึ้นกว่าเมืองนอกนิดนึง เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เขาเรียกว่าใบเสร็จนะคะ มีผ้าพันคอนะคะ ราคาก็คร่าวๆก็ 11,000 16,100 นะคะ อีกอย่างหนึ่งอะไรอ่ะ อ๋อ เข็มขัด เข็มขัดเดี๋ยวค่อยมารีวิวนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อที่ไอคอนสยามนะคะ รู้สึกว่าแบบชอบมากอะไรเนี้ย ได้มีโอกาสใส่แน่นอนค่ะ ใส่เมืองไทยก็ได้ ใส่เที่ยวต่างประเทศก็ได้นะคะ นี่จะเป็นอะไร อะไรสักอย่างนี่แหละ คู่มือมั้ง มีประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ แต่ว่าชอบกระดาษไขลายใหม่เนี่ยค่ะ สวย เป็นลายแบบเหมือนกนกอะค่ะ เป็นลายสวย พับไม่ถูกแล้ว คร่าวๆนะคะ สวยไหมทุกคน สวยเนาะ สวยไหมคะ ได้มะ ได้นะคะ ได้ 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 เอาคลุมไหล่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาแบบพันคอ พันหัว ได้หมดอะค่ะแม่ ได้ ได้ ลายชัดๆ แล้วก็จะเป็นแบบตัวไจแอนท์ใหญ่ๆหน่อยอะค่ะ จะเป็น GG นะคะ งั้นจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เฉพาะผ้าพันคอ เดี๋ยวจะไปคลิปถัดไปนะคะ จะมารีวิวอะไรเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะ อ๋อ ข้างบนค่ะ ต่อไปจะเป็นกระเป๋านะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู ได้มาสักระยะหนึ่งแล้ว สักเดือนหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ได้รีวิวเลย ตั้งแต่เดือนกุมภาค่ะ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง Molly on Tour นะคะ เป็นช่องที่แบบว่าเกี่ยวกับแฟชั่น เกี่ยวกับการแต่งตัว ไม่จำเป็นต้องแบรนด์นะคะ แต่งตัวแฟชั่น แต่งตัววัยรุ่น แบบเสื้อผ้าหน้าผมแว่นตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับเครื่องสำอาง หรือว่าจะเป็นการเมคอัพแต่งหน้านะคะ ฝากติดตามหรือกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปแรกนะคะ